สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของลำดับอนันต์กันนะครับ มาจุดดูโจทย์ข้อนี้นะครับลำดับต่อไปนี้เป็นลำดับลู่เข้าหรือลำดับลู่ออกนะครับลำดับที่ให้มาก็คือ an เท่ากับ 2n ส่วนด้วย 5n ลบ3นะครับอันนี้เป็นลำดับอนันต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูว่าเป็นลำดับลู่เข้าหรือลำดับลู่ออกนั้นนะครับ เราต้องหาลิมิตของลำดับนี้นะครับ ถ้าเราสามารถหาลิมิตของลำดับนี้ได้ ถือว่าเป็นลำดับลู่เข้านะครับ แต่ถ้าหาไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นลำดับลู่ออกนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเราจะใส่ลิมิตเข้าไปนะครับลิมิตของลำดับ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นลำดับอนันต์นะครับ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ จะเท่ากับลิมิตของ 2n ส่วนด้วย 5n ลบ3เมื่อ n เข้าใกล้ infinity หรือเมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามทฤษฎีบทนะครับ ถ้าในกรณีที่นะครับ ฟังก์ชันนั้นนะครับหารกันอยู่หรือลบกันอยู่นักเรียนสามารถ take ลิมิตเข้าไปได้เลย ทีนี้เผอิญว่าลิมิตนะครับ ถ้าเราหาลิมิตของ 2n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity อันนี้จะหาค่าไม่ได้นะครับ ถ้าในกรณีที่หาค่าไม่ได้ นักเรียนต้องดึงตัวประกอบร่วมออกมาก่อนนะครับ โดยดูดีกรีสูงสุดนะครับของตัวเศษกับตัวส่วนนะครับดีกรีนะครับของ n ตัวเศษนะครับ n กำลังอันนี้ n กำลัง1นะครับ อันนี้ก็ n กำลัง1เพราะฉะนั้นดีกรีสูงสุดทั้งเศษและส่วนนะครับก็คือ 1 ดังนั้นนะครับเราก็จะดึงเศษนะครับดึง n ออกมานะครับ อันนี้ก็จะได้ n คูณกับ 2 ส่วนด้วยนะครับ ตัวส่วนมาดึงตัวนี้นะครับ เราจะดึง n ออกมานะครับ ก็จะได้ n ในวงเล็บนะครับ5n เราดึง n ออกไปนะครับ เราจะเหลือ 5 นะครับ ลบกับนะครับ3 3เราดึง n ออกไปนะครับ จะเหลือ 3 ส่วน 3 ส่วน n ทำไมเป็น 3 ส่วน n ครับ เพราะตรงนี้ 3 ตัวนี้เกิดจากไอ้ถ้าเราทำให้มันมี n นั่นก็หมายความว่า n ส่วนด้วย n นะครับ หมายความว่าถ้าเราดึงn ออกไปนะครับ ก็จะเหลือ 3 ส่วนด้วย n นะครับ ตรงนี้นะครับ n ส่วน n ตัวนี้มีค่าเท่ากับ1นะครับ1คูณ3มีค่าเท่ากับ 3 เท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ลิมิตนะครับn คูณ2ส่วนด้วย n คูณ5ลบ3ส่วน n นะครับ เมื่อ n นะครับเข้าใกล้ infinity หรือ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ นักเรียนดูสังเกตว่าตัวเศษกับตัวส่วนนะครับมี n นะครับ เราก็ตัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือลิมิตนะครับ2ส่วนด้วยนะครับ 5 ลบ 3 ส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับ เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราสามารถ take limit เข้าไปทั้ง 3 ก้อนได้แล้วนะครับ ทั้ง 3 พจน์ได้นะครับพจน์แรกนะครับ หาลิมิตนะครับลิมิตของ 2 เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับเดี๋ยวคุณครูจะกระจายให้ดูนะครับ ข้อนี้ ก็จะได้ลิมิตของ 2 เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนด้วยลิมิตของ 5 เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ลบด้วยลิมิตของ 3 ส่วนด้วย n เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็มาหาค่าของลิมิตของแต่ละพจน์กันนะครับลิมิตของ 2 เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับ2เป็นค่าคงตัวนะครับ ดังนั้นลิมิตค่าคงตัวจะมีค่าเท่ากับค่าคงตัวก็มีค่าเท่ากับ 2 นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ลิมิตของ 5 เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 5 ก็คือค่าคงตัวนั้นนะครับ ลบด้วยนะครับลิมิตของ 3 ส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity อันนี้จะมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ถ้าในกรณีที่เป็นเศษส่วน ถ้าเศษคงที่นะครับ เศษคงตัว ถ้าส่วนเมื่อแทน n แล้วมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นนะครับ 3 แทน n เป็น 1 ก็เป็น 3 ส่วน 1 นะครับแทน n เป็น 2ก็จะเป็น 3 ส่วน 2 แทน n เป็น 3 ก็จะเป็น 3 ส่วน 3 นักเรียนสังเกตตัวนี้จะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เศษคงที่ตัวส่วนมีค่าแทน n แล้วมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ลิมิตก้อนนี้จะมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ดังนั้นก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือ 2 ส่วน 5 ลบออก 0 เหลือ 5 นะครับ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่านะครับลำดับนี้นะครับเราสามารถหาลิมิตได้นะครับ เราก็สรุปเลยว่าดังนั้นนะครับลำดับที่กำหนดให้เป็นลำดับถ้าหาลิมิตได้ก็แสดงว่าเป็นลำดับลู่เข้านะครับต่อนิดนึงนะครับและนะครับลิมิตของลำดับ an เมื่อ n มีค่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับจะมีค่าเท่ากับ 2 ส่วนด้วย 5 ครับ